แก้เพื่อนๆ มาเบิ่งถั่วพูเฮา เพิ่นขึ้น ขึ้น เลื้อยขึ้นต้นไม้ ชุบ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  กำลังแตกดอก มาเบิ่ง ถ้าเบิ่ง รอชมว่าเพิ่นสิมีหมากมีหน่วยให้เฮากินบ่ หอมแดง โอ้ ผักนางตู่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้ ดูเถาเขา ดูเถาเขา จะออกดอกไม้คอยชม นู่นเลื้อยขึ้นไปนู่น จะให้ผลผลิตเราหรือเปล่า คอยดู ถั่วพู ถั่วพู เบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ถั่วพูคือกันพี่น้อง ปลูกไว้ให้เพิ่นไต่ขึ้น ให้เพิ่นไต่ขึ้นกับต้นมะยม ดูซิว่าเขาจะไปถึงไหน อยู่กับไผ่นาง อยู่กับผักนางตู่ ให้เขาเลื้อยขึ้น ให้เขาเลื้อยขึ้น มาดูอีกต้นหนึ่ง มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ถั่วพูเหมือนกันค่ะ กำลังเลื้อยขึ้น เฮ็ดค้างไว้เพิ่นพี่น้อง เฮ็ดค้างไว้ ปลูกไว้ซั่นละ ไปกิน นี่กะเพรา กะเพรา กำลังเลื้อยขึ้น กำลังสวยงาม